อะไรสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่แอนแล้วก็เบบี้เกนค่ะ
พ่ออินอยู่หลังกล้องนะคะอ่ะวันนี้ยังไงครับวันนี้ทำอะไร
ใช่ วันนี้เบบี้เกนจะมีของเล่นใหม่มาอีกแล้วค่ะ
เอาเกสกายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรคะแบกอะไรขึ้นมาอ่ะวันนี้นะฮะทำคลิปอันนี้ของเล่นใหม่ของเบบี้เกนซึ่งมันจะเป็นอันนี้ นี่เป็นชิงช้ากับสไลเดอร์เหรอโอ้โห เบบี้เกนมีของเล่นใหม่อีกแล้ว
ไม่มีคัตเตอร์
อ่ะ อันนี้นะคะสั่งมาจาก Lazada นะคะ
ใช่โอ้ดู
โอ้โห ใครได้แบบนี้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะคะที่
ใช่
คัตเตอร์อยู่ข้างล่าง
description นะคะ
เขาจ่ายไหมคะป๊าป๊า
อันนี้เนี่ย ไม่ได้จ่ายค่ะ
เราจ่ายเองเลย
มันประมาณ 1,600 กว่าบาทแต่ว่าลดมันมีอะไรอ่ะส่วนลดประจำอะไรของเขาอ่ะ คือเหลือแค่ประมาณ 1,100 บาทประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน unbox แล้วก็ ให้เบบี้เกนดูตื่นเต้นนะ
รู้ได้ไงว่าของตัวเอง
อ่ะ
ฮะ
รู้ไม่รู้อ่ะแต่วิ่งอ๋อเบบี้อ๋อ เบบี้เกน
โอ้
โอ้ โอ้เข้ามาอันนี้เป็นเต็นท์หลังเก่านะฮะระหว่างที่ทุกคนรอประกอบเนี่ยนะฮะแม่แอนจะช่วยเหรอ ให้กายได้ไหมกายเป็นผู้ชายในช่างใหญ่
มา
ฮะ
นี่คือตัดละ
อะไร
ตัดริบบิ้นวู้
ตัดริบบิ้น
เอา
โอ้โห ต้องประกอบเองนะ
โอ้โห
ต้องอ่านคู่มือก่อนเอาคู่มือมาอ่านก่อนดีกว่า
เอาออกมาเรียงก่อน
เอามาเรียงก่อน
รู้สึกว่ามันจะมีลูกบาศก์ด้วย
มีแป้นบาสด้วยใช่
นี่ไงเจอลูกบาศก์แล้ว
มีลูกบาสด้วยเหรอ
นี่
โอ้โห ที่เรากำลังประกอบอยู่นะฮะก็มีคนช่วยอ่ะนี่
ช่วยป่วน
ตัวช่วยอ่ะนะตัวช่วยหลักเลยตัวช่วยปวดหลัก
ตัวช่วยป่วน
ช่วยยุ่ง
ยุ่งนะ
ช่วยแบบช่วยไม่ยุ่งได้ไหม
โอเค
โอ้โหระวังโดนหัวเบบี้นะฮะ
อันนี้คือตัวสไลเดอร์นะไม่อันนี้คือตัวที่นั่ง
อ่านคู่มือก่อนดีกว่าหรือว่าไม่ต้องอ่านเลย
ไม่ต้องอ่านเลย
มั่วเลยค่ะ
นี่เอาคู่มือแผ่นกระดาษออกมาก่อนเนี่ยแผ่นกระดาษออกมา
โอ้แผ่นกระดาษยับยุยี่เลย
เอาออกมาก่อน
ถ้าเป็นเกณฑ์คนเดียว
คือทำไมหนูหยิบมาแต่ชิ้นนี้
นี่ instruction นะฮะนี่ เอาทำไมมันเป็นสีชมพู
ไม่มันมีหลายสี
ไม่เกี่ยวอ่ะ โอเค
ต้องไว้ข้างบนหน่อย
install the base first
ป๊าป๊าดูมีคน
เฮ้ยเอากิ้งอยู่นู่น
มันเป็นนอนกิ้ง
ระหว่างที่เขาประกอบนะเบบี้เคนโอ้โหพุ่งลงไปเลยเหรอเบบี้อ่ะ นี่ตอนแรกก็นี่เรา plan ว่าเราจะตรงนี้นะเพราะมันมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะการเจ็บอยู่พอดีล้มก็ไม่เจ็บอ่ะนี่อ่านคู่มือก่อนดีกว่าเขาบอกว่า
กายเขาอ่านดูอยู่
ฐานก่อนนะประกอบฐานก่อน
ถูกฟังปะ
เอาให้แข็งแรงนะลูกน้องเล่นนะ
ไม่ ตรงนี้หรอ
ช่วยกันช่วยกัน เบบี้มาก็เหยียบอีกโอ้ เดี๋ยวต้องขอตัวประกอบกันดีกว่าฮะมันยุ่งเหลือเกิน
โอ้ย โอ้ย
อ๋ออย่างนี้อ่ะ
ต้องหันออกปะ
อ่านอย่างนี้แล้ว
นี่ใดๆก็คืออย่าทะเลาะกันนะฮะ นี่เบบี้เกนนี่ยุ่งมากจนต้องจับขังไว้ในคอกเลยค่ะ
ไม่ใช่กาย นั่งนี่นั่งนี่ ไม่เหมือนอ่ะ
แล้วก็มันจะมีถุงที่เป็นตัวข้อล็อกอยู่
ถุงข้อล็อกอะไร
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อนี่มันต้องติดเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ
หมุนหมุน
แล้วมีสติกเกอร์ตา
เร็วเร็วช่วยกัน
เอามา
base first แล้วก็
นี่ปะ
ตัวกรอบบน
เนี่ยปะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำงานก็อย่าสั่งเข้าใจไหม
เสียงดัง
เข้าใจไหม
<laughs> เสียงดัง
โอ้สั่งเนี่ยนี่นายช่างใหญ่สั่งอยู่นะนายช่างใหญ่นะ อ่ะโอเค
ยากไหมป๊า
ไม่ยากเท่าไหร่ต่อไปร้อยตาช่างเดี๋ยวไอ้ไม่ใช่ตาช่างไอ้
ร้อยตัว
รอยเชือก
อะไร ออกมาแล้วช่วยได้ไหมล่ะอยู่ในนั้นไปแหละ
เดี๋ยวนะ
หนูไปประกอบตรงสไลเดอร์
อ่ะ เอาเชือกร้อย
รอยลูกอยู่นี่
ไม่ต้องพูด
เฮียกายทำอะไรอยู่เฮียกาย
นี่
ฮะ
นะ
ทำอะไรอยู่
ทำที่นั่งอยู่แต่ไม่รู้ว่าที่นั่งมันประกอบกับตัว
ต้องเป็นแบบนี้เนาะ
นี่ไง
ตัวนี้ใช่ไหม
ดูเด็กอย่างนี้
มั้ง
อย่างนี้
คือมันหาไม่เจอ เนี่ยใช่
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะได้ชิง
มันร้อยห้อยด้วยเชือกเนี่ยเหรอมันจะปลอดภัยไหมเนี่ย
เอามันแข็งแรงนะเชื่อมก็แข็งอยู่
เหรอ
แต่ถ้าหมาม่านั่งอาจจะขาดได้
เขาให้เด็กเล็กๆไอ้กายก็ห้ามลงเข้าใจไหมกาย
อ้าว
มาม่ารู้ มาม่ารู้
เดี๋ยว มาม่ารู้อะไร
รู้ว่าเดี๋ยวเฮียกายจะต้องไปแย่งของเราเล่น
คือมันต่อยังไงเนี่ย
ได้เกตด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยต่อเอานี้มาก่อน
เกณฑ์ไม่ลง
เอานี้มาก่อน
โอ้วุ่นวายดังเด็กบ้านนี้
มันต้องใส่ฝั่งอ่ะนี่
โอ้โหโหโหนี่นี่นะทุกคนดูสปอนเซอร์จงดูว่าบ้านเรามีที่ลงอะไรได้อีกนะ ลองคิดดูแล้วเอามา <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
โอ๊ย
เอาอะไรคะเบบี้นี่เบบี้เกนวิ่งเก่งแล้ว
กายไปหยิบตัวหมุนมาดิ
ไหนมาหามามาแล้วลูกมาหามามาหน่อยแล้ว
ตัวหมุน อะไรอ่ะ
ตัวล็อกอะ
รอเล่นใช่ไหม
ตัวล็อกก็อยู่ตรงนู้นอ่ะ
เรารอเล่นอย่างเดียวใช่ไหม
อ่ะกลับเอาไม่อย่าเพิ่งเอาบันไดไป
เนาะ เรารอเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
บันไดอีกสองอันใช่ไหม
เรารอเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมคร
อีกสักพักั
บใช่ไหม
จะ บันไดจะกลายเป็นบันได
ไหน หมาหมาอยู่ไหนหมาหมาเห็นหมาหมาไหม
เฮ้ย
ฮะ
มีหมาหมาไหมอันนี้หมีอุ้ยจูบอจู
อ๋อ
เดี๋ยวหยุดนะเดี๋ยวหยุดนะ
หมีเหรอ จูหมี ไหนแมวไหมรู้จักแมวไหม
แป๊บนึงนะ สะท้อนไม่ได้
ทำไมสลับกันอ่ะเกณฑ์มาอยู่ข้างนอกป๊าป๊ามาอยู่ กับชิงช้าไปอยู่ข้างในแล้ว
คืองงมากเลยทำไมตรงนั้น
น่าจะ mirror ได้นะ
เอามาทำอะไร
อ๋อเขาคงต่อแหละมั้งให้มัน
แต่
ไม่พัน
เอาได้เจ๊
ข้างใต้มันไม่มีรูอะไรเลย
มันแน่น
เอ๊ะ
ไม่มีที่ไขอะที่
ตรงนะ
เบบี้อยากเข้าใจจะขาดแล้วป๊าป๊าค่ะ
ไข
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
ไม่ตรง
เต้ ตอนนี้นะคะ เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยกายจะทำอะไร
มี เด็กนุ่นมีสอง
ตัดริบบิ้น
มีเด็กมองโอ้โหเอาเกสมาทำพิธีเปิดนิดนึง
นะ เฮ้ย
ตัดริบบิ้นครับ
เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนปิดประตูไว้ก่อนมาเบบี้เกนไปแล้วเร็ว
3
เร็ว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 ไปเรียกมา
3
เดี๋ยวให้เบบี้เกนเปิด
2
เอ้าเบบี้เกนมาเปิดสิดิ
เฮ้ย
เอามาไปจับไปแล้ว ทำไมเปิดแล้วไปอย่างนั้นล่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้นะทิ้งตัวลง
ฮะทิ้งตัวลงไป
ไม่อะไรเงี้ย
อยู่ในสภาวะทิ้งตัวเหรอ
ตัดลิปปิ้น
ไป
มาพร้อม
ตก ภาวะ
หนึ่งสองสามเปิดดิเอาไปไหน เอาก่อนเนี่ย
นี่เบบี้เกน
เปิดนี่เบบี้
นี่นี่นี่เฮ้
เอาเบบี้ลุยเลย
มาเร็วๆเข้าไปสไลเดอร์ข้างในเร็วๆเร็วๆโอ้ยเดี๋ยวหัก
ไปเร็ว เข้าไปเล่นเลย เอา ตัดริบบิ้นเปิดติด
โอ
ลงเข้าไปลุ้ยได้
ย
ไปแข่งชิงช้าหน่อยนึงแล้ว
จับเลยนั่งนั่งนั่งมา
นั่ง ดึงดึง
สักพักหัวป้องป้อง
ต้องใส่เข็มขัดด้วยนะ
ไม่ต้องใส่หรอก
มันหน้ามันคว่ำได้
มา อ๋อเหรอ มาเชือกแข็งแรงดีใช่ไหมคะ
10 โลได้
มาม่าที่มาม่าเอาน้ำหนักช้างของมาม่า
โอเค
ขาน้องขาน้อง
โอเคหนึ่งดึ
มันเตี้ยไปอ่ะติดขา
งอุ้ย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 
เตี้ยไปติดขาหยุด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 ก่อน
อ๋อเหรอ เตี้ยไปต้องมาแก้ไขก่อนให้ปล่อยเล่นอย่างแป๊บหนึ่ง โอ้โห
คือต้องให้เชือกมันรัดแน่นกว่านี้
อ๋อต้องสูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง
ไม่ต้องมัด
แต่โอเคอยู่นะเบบี้ชอบไหมเบบี้เกนเบบี้เกนสไลด์เองเป็นเปล่าฮะ อะไรมาทำอะไร ฮะ
มาเบบี้เกนอยากไปสไลเดอร์มามาแกะให้
โอ้โอ้ มาสไลเดอร์สไลเดอร์ ดู
ไปสไลเดอร์
เป็นลูกบอลสีฟ้า
นี่ทำอะไรอ่ะฮะ
ป้า
ฝั่งนี้ทำอะไรกัน
จะย้ายลูกบอลนะคะใส่ในนี้เสร็จแล้วเอาบ้านอะใส่ลงไปข้างใต้แทนเพราะว่าทุกวันนี้คือถ้าเบบี้เกนลงไปอะตรงนี้มันจะกระดกขึ้นมา
นี่สไลเดอร์
อ๋อ
ป้า นี่นะ
ยังไงโอ้โหมีนี่อ๋อมีแป้นบาร์ตรงข้างๆด้วยเบบี้เกนครับขึ้นผิดทางครับเบบี้ครับ
ตัวนะ
<laughs> เล่นอย่างนี้ก็สนุกดีเบบี้เกนขึ้นผิดข้างครับนะออกมาขึ้นตรงนู้นไม่ได้ใช่ไหมมาบังอยู่
มาบังอยู่แป๊บนึง
เบบี้ขึ้นทางนี้เอาฮะ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วไปแล้วอ่ะหลบทางหน่อยเปิดทางหน่อย
ไม่ได้
เอาเข้า
เปิดทางหน่อย
เดี๋ยวก่อน
เอาเข้าทางนี้เข้าทางนี้อ๋อจะเล่นสไลเดอร์ไอ้จะเล่นชิงช้า
ใจเย็นๆนะ
โอ้ยใจร้อนค่ะ
ใจเย็นๆนะ
ผมบอกมาม่าอย่าช้าค่ะมาม่าค่ะ
เพราะว่าบ้านมันแคบไปนิดนึงนะ
บี้ เบบี้มาแล้ว ทำไมไม่มาทางนี้ล่ะ
มันก็ลงส่วน
ฮะมองอะไร
อ่ะ
ฮะมองอะไรอ่ะ
คนเยอะแต่ตรงนี้เยอะกว่า
มาเร็วขึ้นมาสไลเดอร์เร็ว
เจ๊มาดูตรงนี้
สไลเดอร์เร็วเร็ว
ดูไม่เยอะอะ
ไป อันนี้ยัง
มายกดีๆนะ
ฮะ เดี๋ยวดูดิระดับพอดีไหม
ได้ยัง
โอ้ใต้โซฟายังมีอ่ะเจ๊
อันนี้สูงไปหน่อยแต่ก็ได้แล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะสไลเดอร์ลงมาแล้วมาแกว่งชิงช้ากันเร็วเก่งมากโอ้ยเอาขามาข้างเดียวก่อนเอาสองขาเอาเต็มตัวโอ้ ชอบใจแล้วเนี่ย
จะนวดยุบอ่ะ
นี่ชอบใจแล้วเนี่ยไปแกว่งชิงช้าไปแกว่งชิงช้าอันนี้มาม่าปรับระดับให้แล้วนะ
มา
โอเค โอ้โหสนุกสนานเบบี้เกนเลย แกว่งได้ไหมโอ้โห โยกเยกเลย
เออป๊ามันก็ นี่นะ
ฮะมันพอดีนะ
มันโยกไปทางอันมันดูแบบผู้ใหญ่ต้องช่วยกดน้ำหนักนิดนึง
อุ้ย มัน อ๋อต้องหาอะไรมาถ่วง
อ้าว
หยุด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 
เอาอะไร
แรงไปหน่อยเบบี้เกนบอกเอาลงลง <laughs> ทำไมอ่ะต้องขาถึงพื้นเหรอ
ไม่รู้สิ
ฮะ ยังไงดีเล่นอันนี้ต่อไปแล้วกัน แล้วเด็กโตไปทำอะไรกันอ่ะฮะ
เด็กโตมา
ย้ายบ้านบอลเหรอให้กระโจมอยู่ข้างบนให้บอลอยู่ในกระโจมอ่ะลองตั้งดูก่อน
ได้
อ่ะได้ไหม โอ้นี่มันจะเล่นอะไรก่อนดีอ่ะเนี่ย ฮะ
บ้านหรือว่าอะไร
โอ้เบบี้ก็ห่วงเล่นหลายอย่างมากมาย
มาว่ามันต้องเชิดขึ้นหน้า
อ่ะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
เพราะเวลานั่งแล้ว
ฮะอ๋อ
ต้องเชิดหน้าขึ้นนิดนึงเพราะเวลานั่งแล้ว
ไม่งั้นน่าจะทิ่ม
เฮ้ย
น้ำหนักมันจะมาข้างหน้า
โอ้โหนี่สนุกมาก
เมื่อกี้เบลไปเกนหัวทีมเข้าไปเลย
อ๋อเอออย่างนี้ก็ดีนะเป็นบ้านบอลที่สนุกดี
เบลเกนก็ออกไม่ได้
เอาได้แล้วอ่ะ เอาอยู่ในนั้นแทนไอ้นี่เลยกลายเป็นหมันไปเลย <laughs> โอ้ยโอละวนโอละเวง
เดี๋ยวนะ
อะไร
มาเหนื่อยละขอนอน
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะอะไรอ่ะ อันนี้แก้แล้วเหรอ
เหนื่อยละ
ยังไงเนี่ยเอ้า
เฮ้ยป๊าป๊ามันดีนะ
คลิปนี้โอละวน ดีเหรอตรงนี้เหรอ
ไหนขอลองหน่อยไม่เชื่อว่าได้
อ๋อ ไปดูสิ
พอดีอ้าว
บ้านตอนนี้เลยมาโมดิฟายนี้สนุกสนานเนี่ยไปอีก
โอ้
นะ โอ้โหเอาออกไงออกได้ป่ะ
คนเยอะเบบี้เกนบอกว่า
โอ้โอ้โอ้
หนูไม่โอเค
บอกว่า
เอาอะไรอีก
มานี่มาหามา
ตกลงใครเล่นอ่ะอันนั้นอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ไม่มีใครเล่น เอาเนี่ยมันไปไหนอีกอะ ไปไหน
เด็กโตปิดประตู
อ๋อไปใส่ลูกบอลมา เอาไปใส่ลูกบอลมาเอา
ตัว เนี่ย ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปเอาลูกบอลมา
นี่มาตรงนี้มาพามา
เห็นเบบี้เกน
ป๊าป๊าเข็นโนเบบี้เกน
นี่
ดูในบ้านลุงโอ้โหโยกเยกเหรอ
ก็หลับสบาย
เข้าไหม
เอามิกกี้เมาส์มาโยกเยกเข้าดูก่อนไหมนี่มิกกี้เมาส์อยู่นี่อ่ะมินนี่นะโยกเยกแล้วชิงช้านะ
โอเค
อ๋อ
โอ้ โยกเยกโยกเย
ต้องเป็น
ก
อ๋อเอาออกเขาจะนั่ง นี่ระดับไม่เท่ากันแล้ว
นะทำหน้าเชิดเชิดหน่อยนึง
เย้
อ๋ออ่ะโอ้ยมันวุ่นวายเนาะ เอามาดูยังไม่เท่ากันเลย
ไม่เอาขาออกยังไง
ทำไมอ่ะ
ยังไง
คือเขาจะโยกเล่นเฉยๆเขาไม่นั่ง ฮะ
เออเอเอเอ
เอา เอาอย่างนี้อ่ะเอาจะเล่นอย่างนี้เหรอ
ยังไงยังไง ยังไงยังไง มาว่ามันลงไปนั่งยากนิดนึง
ต้องเอานี้ออก
ไม่ได้
ที่กั้นหน้า
อันตราย
ไว้โตกว่านี้หน่อยเอาออก นี่แต่ว่าเด็กโตไปเล่นตรงนั้นกันหมดแล้วสนุก อ่ะอันนี้ขึ้นเล่นบันไดโอ๊ยวุ่นวายอ่ะปิดคลิปดีกว่านะอ่ะก็ใครว่าสนุกนะคะก็ เป็นบอก <laughs> เป็นบอกกันด้วย
สไลด์ฟรีดลงไปเลย
นะ อ่ะนะคะใครอยากได้แบบนี้ก็หาซื้อตาม Lazada ให้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างนะฮะอ่ะเบบี้เกน
นี่
bye bye ครับ เอาไปไหนฮะเบบี้เกนปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อนเร็ว ขยันทำงานอ่ะทุกคน bye bye ก่อนเร็ว bye bye น้องเกน้องกายโผล่หน้ามา bye bye เร็ว นะ
บ๊ายบาย
ไหนอ่ะ เอาไปแต่มือเอา bye bye เบบี้เกน
แก้ วาร์ปไปแล้ว
bye bye
แก้วาร์ปไปแล้ว
อ๋อว่าไปแล้วอ่ะไปจริงค่ะ bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย